ประวัติของ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก แฮกเกอร์หนุ่มจากฮาร์วาร์ด ผู้ก่อตั้งเฟซบุ๊ก เครือข่ายสังคมออนไลน์ขนาดใหญ่สุดของโลก จนโด่งดังเปรี้ยงป้างไปทั่วและได้รับการจัดอันดับจากยอดนิตยสารไทม์ให้เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก ประจำปี 2008 ขณะอายุเพียง 23 ปี โดยปัจจุบันมีผู้ใช้เฟซบุ๊กมากกว่า 400 ล้านคน นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อ 6 ปีก่อน วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2004 ย้อนกลับไปในวัยเด็ก มาร์คมีชีวิตแสนจะธรรมดา เขาเกิดในครอบครัวอเมริกันเชื้อสายยิว เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1984 โตมาในย่านดอฟเฟอรี รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา มีพ่อเป็นหมอฟันและนักจิตวิทยา ชีวิตวัยเด็กของเขาค่อนข้างจะสุขสบาย ไม่เคยผ่านความลำบากยากจน เขามีพี่น้อง 4 คน ทว่าเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน เป็นเด็กเรียนเก่งออกแนวเนิร์ดๆ ชอบขลุกอยู่แต่ในห้อง ไอเดียสำคัญที่จุดประกายให้นักศึกษาวิชาคอมพิวเตอร์วัย 20 ปีคนนี้ลุกขึ้นทำเฟซบุ๊ก เกิดจากการหมกมุ่นอยู่กับเรื่องคอมพิวเตอร์และการเขียนโปรแกรมจนค้นพบปัญหาว่ามหาวิทยาลัยระดับโลกอย่างฮอกวอตส์ไม่มีระบบหนังสือรุ่นทางออนไลน์ เขาจึงนำไอเดียไปเสนอเพื่อขอจัดทำ แต่กลับถูกมหาวิทยาลัยปฏิเสธโดยบอกว่าไม่มีนโยบายให้นักศึกษาเข้าถึงข้อมูลดังกล่าว กระนั้นด้วยความคันไม้คันมือและอยากเอาชนะ เขาจึงสวมวิญญาณแฮกเกอร์ เจาะเข้าไปในระบบทะเบียนประวัตินักศึกษาของฮาร์วาร์ด ดึงรูปนักศึกษาและประวัติส่วนตัวจากฐานข้อมูลมหาวิทยาลัยมาใส่ในเว็บไซต์ พร้อมกันนี้ยังเชิญชวนเพื่อนนักศึกษาเล่นเกม Hot or Not โดยโพสต์รูปนักศึกษาให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยกันโหวตว่าใครฮอตหรือไม่ฮอตผลตอบดีเกินคาด เพราะภายในเวลาแค่ 4 ชั่วโมงมีนักศึกษาเข้ามาโหวตถึง 450 คน สร้างสถิติคลิกชม 22,000 ครั้ง แต่แทนที่จะได้รับเสียงชมจากอาจารย์ กลับถูกว่ามหาวิทยาลัยลงโทษระงับการใช้อินเทอร์เน็ต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุยต่อเพื่อสร้างเฟซบุ๊ก โดยเขานั่งเขียนโปรแกรมอยู่ในห้องหอพักมหาวิทยาลัย และได้รับความช่วยเหลือจากรูมเมท ดัสติน มัสโควิตซ์ ซึ่งภายหลังได้กลายมาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเฟซบุ๊ก และรั้งตำแหน่ง VP ด้านเอนจิเนียริ ซึ่งภายหลังได้กลายมาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเฟซบุ๊ก และรั้งตำแหน่ง VP ด้านเอนจิเนียริง แรกเริ่มเขาพยายามเชิญชวนเพื่อนๆนักศึกษาส่งรูปและข้อมูลส่วนตัวเขา เอาใหม่ แรกเริ่มเขาพยายามเชิญชวนเพื่อนๆนักศึกษา ส่งรูปและข้อมูลส่วนตัวเข้ามาโพสต์บนเว็บไซต์ ซึ่งมีคนส่งรูปเข้ามาถึง 500 รูป ต่อมาได้พัฒนาโปรแกรมโดยสร้างเว็บเพจให้เพื่อนร่วมชั้นสามารถส่งอีเมลเข้ามาช่วยกันเขียนความคิดเห็นและเพิ่มเติมประวัติได้อย่างไม่จำกัด ปรากฏ ว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากเว็บไซต์ เพื่อสร้างสัมพันธ์ในหมู่นักศึกษาฮาร์วาร์ดจึงขยายความฮิตฮอตไปยังมหาลัยอื่นๆกว่า 30 สถาบัน